สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานยิงปลาทรงปืนแก๊ปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวราคา 4,000 นะครับ นี่ครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ นะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มี หลายรูปแบบหลายราคานะครับ ตัวนี้ราคา 4,000 นะครับ 4,000 ก็จะเป็นงานประมาณนี้นะครับรางกลม นะครับใส่ตัดข้างกงไกสแตนเลสนะครับ ตัวนั้นลูกค้าสั่งใส่หูกระวินให้ด้วยนะครับ หูกระวิน สำหรับใส่สายสะพายนะครับเนี่ยครับ หน้าหลังนะครับ หูกระวินสามารถสั่งใส่เพิ่มได้นะครับ ติดตั้งให้ได้นะครับเนี่ยครับ สำหรับคนที่ใส่สายสะพายนะครับ ราคาหูกระวินก็ อยู่ที่ชุดละ400นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ งานประมาณนี้นะครับ ทรงปืนแก๊ปนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นตัว 2,500 นะครับ เป็นรางอลูมิเนียมธรรมดานะครับ ชุดหน้าเป็นปีกค้างคาวนะครับ งานจะเห็นข้างในนะครับ จะเห็นเป็นสีเหลือบแดงนะครับ สีเนื้อไม้นะครับ ทุกตัวนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ มาลงแว็กซ์สีดำนะครับ ลงเข้าไปในเนื้อไม้เลยนะครับ แล้วก็เคลือบทับอีกหลายชั้นนะครับ จนได้ออกมาเป็นสีประมาณนี้นะครับ สีมันจะเหมือนไม้พยุงเลยนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่แข็งแรงทนทานนะครับ ไม่แตกไม่หักไม่คดง่ายนะครับ เป็นไม้เก่านะครับ ไม้แห้งสนิทนะครับ เป็นไม้อบนะครับ ไม่ใช่ไม้เก่า ไม้อบแห้งนะครับ ราคา 4,000 นะครับ ทรงปืนแก๊ปจะมีราคา 4,000 5,000 แล้วก็ 6,000 นะครับ จะมีหลายๆตัวลองเข้าไปไล่ดูในคลิปของ ช่างคิวได้นะครับ ถ้าเป็นตัวราคา 5,000 ก็จะมีหุ้มปลายนะครับ ใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ท้ายเป็นสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นตัว 6,000 ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ มีหลายๆคลิปให้ดูนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ